I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me.
ลิซ่า Blackpink ฟาดชุดเบรนด์ไทย อวดโฉมไกลถึงฝรั่งเศส บอกเลยว่าเจ้าของแบรนด์ปลื้มหนักมากค่ะ ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบริงทั่วโลกต่างพากันทวิตข้อความหลังจากที่ลิซ่า Blackpink ไอดอลเกาหลีชาวไทย ได้เดินทางไปเยือนปารีส ประเทศฝรั่งเศส และเที่ยวในสถานที่ต่างๆ อย่างสนุกค่ะ ล่าสุดค่ะใน Instagram ของลิซ่า เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองลง Instagram ส่วนตัว เห็นวิวด้านหลังเป็นหอไอเฟล ซึ่งครั้งนี้ค่ะลิซ่าเลือกหยิบแบรนด์ดังของไทย อย่างแบรนด์วทานิกามาใส่อวดโฉมในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำให้เจ้าของแบรนด์อย่างแพรวทานิกาปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างมาก โพสต์ภาพลิซ่าลงบน Instagram พร้อมแคปชั่นว่า Night in Paris with our beautiful @Lisa ค่ะ